เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ SM ก็ คอยอาจารย์เฉาชิง สมาชิกก็มาคอยฟังอาจารย์เฉาชิงกันนะคะ ก็ทำยังไงได้พี่เจตก็เลยบอกเราจัดรายการขัดกันไปก่อนนะคะ คงจะติดธุระอะไรแล้วกลับมาไม่ทันคราวที่แล้วก็ช้าไปแป๊บหนึ่ง นะคะ ก็ SM ออกทุกวันเดี๋ยวจะเบื่อเสียง SM กันนะคะ อย่างเหนื่อยด้วยนะคะ ก็จำเป็นเพราะว่าสมาชิกก็มาคอยกัน วันนี้เป็นวันพุธที่ 27 สิงหาคมนะคะ พ.ศ. 2557 เราก็เดี๋ยว SM จะเชิญพี่เจตเข้ามาในฐานะที่ SM และพี่เจต อยู่ต่างประเทศกันมานาน เรียกว่านานจริงๆ เวลาที่อยู่ในต่างประเทศมากกว่าเวลาที่เกิดอยู่ในเมืองไทยอีกสำหรับ SM นะครับ ก็เราจะมาคุยกันก็เป็นเรื่องการเมืองทั้งนั้น นะคะ เป็นเรื่องการเมืองทั้งนั้น เอาละก็ ขัดเวลากับอาจารย์เฉาชิง ถ้าอาจารย์เฉาชิงเข้ามา SM ก็จะเชิญเข้ามา จัดต่อเลยนะคะ SM จะเป็นผู้อัดและดึงรายการให้ เอาละ SM ก็ขอสวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะคะ คุณแม่ยังโสด แล้วก็สวัสดีคุณไทยเทนเดอร์ คุณสกายพลอยนะคะ นี่ สมาชิกประจำห้อง SM ทั้งนั้นเลย แล้วก็สวัสดีคุณบุรพาไม่แพ้นะคะ โอ้นี่อยู่ทั้งวันเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็คุณเศรษยี่ สวัสดีคุณว่าไง สวัสดีพี่เจตนะคะ แล้วก็สวัสดีน้องออง สวัสดีน้องชลาลา สวัสดี โอ้โห ชื่อนี้ทำไมเรียกง่าย เรียกยากยาก ชื่ออะไรนะ กูเงืดหลาย สู่ประเทศไทย เป็นคนอีสานเป็นภาษาอีสานนะคะ ห่วยทำไมมันยากหลาย เอาชื่อไทยๆมาได้เด้อ ฮะ นี่ภาษาอีสานบ่ สงสัยจะภาษาอีสานมั้งเนี่ย กูงึดหลาย กูเครียด กูโกรธแล้วมั้ง ถ้าแปลเป็นภาษาอีสานน่ะ คงจะใช่อย่างนั้นนะ เอาละ แล้วก็สมาชิกที่มีอยู่ในห้อง SM ตอนนี้อยู่ที่ข้างหน้า C บอก SM นะคะ ทั้งหมด 125 user ขอบคุณสมาชิกที่ติดตามห้อง SM ทั้ง ICT ทั้ง ทหารที่มอนิเตอร์อยู่นะคะ เราไม่ว่ากันอยู่แล้ว บ้านเมืองมันไม่สงบไม่เรียบร้อยความคิดต่าง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวุ่นวายในประเทศชาติ ทุกคนก็ทำหน้าที่ตามที่ตัวเองคิดว่าถูกแล้วก็ต่าง โดยที่อยู่ในขอบเขตนะคะ ห้องนี้เราก็พยายามรักษากฎเกณฑ์ที่อยู่ในขอบเขต รู้อยู่ทหารกำลังขอปฏิรูป ประการที่หนึ่งถ้าพูดกันแฟร์ๆเราต้องให้โอกาสเขานะคะ ปฏิรูปออกมาได้ดีไหมเราดูอยู่ ซึ่งเราคิดต่าง แต่ว่า เราก็ต้องอยู่ในขอบเขตเพราะเป็นกฎหมายห้ามของเขานะคะ ตอนนี้วันนี้ก็ เดี๋ยวดูก็แล้วกันสัมภาพี่เจ็ดไหลไปได้ จัดขัดอาจารย์เฉาชิงพระอาจารย์เฉาชิงนี่ข้อมูลเยอะ นะคะข้อมูลรอบตัว นะคะข้อมูลรอบตัว การเมืองแล้วก็หลายๆอย่างอาจารย์เฉาชิง มีข้อมูลรอบตัวเยอะอะฟังแล้วก็ไม่เบื่อนะ แต่นี้แกช่วงนี้แกมีธุระ SM รู้ว่าแกมีธุระส่วนตัวเพราะว่าแกมุ่งไปในการเพื่อมาออกมาต่อสู้จน SM เข้าใจคนที่ต่อสู้จริงจังอ่ะ จะทิ้งส่วนตัวหมดเลยค่ะ จะทิ้งส่วนตัวหมด ก็ตอนนี้มันต้องกลับเข้าไปสู่ชีวิต เดิมมันก็คงจะยากอ่ะมันเหมือนคนเป๋ไปแล้วอ่ะ <laughs> มันSM ยังเป๋เลยนะคะว่าจะกลับเข้าไปชีวิตเดิมนี่ต้องค่อยๆคิดก่อน อะไรยังไงใช่ไหมเพราะเรามามุ่งอยู่ทางนี้เอาละ ก็ทำการอัดเรียบร้อยแล้ว SM เชิญพี่เจ็ดเข้าถ้าเห็นสกายของ อาจารย์เฉาชิงเข้า SM จะเชิญเข้ารายการเลยนะคะเดี๋ยว SM เชิญพี่เจ็ดเข้ารายการก่อนค่ะ เอาละ โอเคนะคะ สงสัยต้องเพิ่มเสียง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เจ็ดคะ
ครับสวัสดีครับ SM
เราอยู่ในรายการแล้วก็ SM ก็ทำการอัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอพี่เจ็ดทักทาย สมาชิกที่แฟนคลับของพี่ SM หน่อยสิแฟนคลับเพลงดีเจประการ
ครับก็เมื่อกี้บอกจะอัดเนี่ยจะให้ผมอัดพวกสมาชิกไหมคนละตุ๊บสองตุ๊บดีนะ
ก็ไม่รู้เนี่ยสมาชิกที่นี่ประจำทั้งนั้นน่ะที่มันไม่มีตัวอะไรเข้ามาเนี่ยประจำทั้งนั้นแหละค่ะ นะ ก็เชิญพี่เลย
โอเคก็ขอสวัสดีครับสมาชิกแห่งห้อง SM Germany คุณ SM ก็บอกให้ผมช่วยแกอัดไปแล้วเดี๋ยวผมก็อัดต่อกันแล้วกันนะฮะผมเอากระจายไปคนละตุ๊บสองตุ๊บก็แล้วกัน ขอสวัสดีทุกท่านนะฮะก็เมื่อกี้คุณ SM ก็เอ่ยชื่อไปแล้วผมก็ไม่ต้องเอ่ยซ้ำหรอกนะ สวัสดีกันไปสวัสดีกันมาวันนี้ไม่ต้องไปไหนเนาะ โอเคครับวันนี้ก็
สวัสดีคุณมดอีกคนนะคุณมดเพิ่งเข้ามาสวัสดีคุณมดค่ะ เอาละพี่เจ็ดคะ
วันนี้ ครับ
เดี๋ยว SM พาพี่เจ็ดไหลได้อ่ะ ใช้ช่างพูดนะคะคือไม่ชอบเขียนค่ะปวดหัวชอบพูดมากกว่า
โอเค
พี่เจ็ดเรามาคุยกันเรื่องฐานะที่เราพี่เจ็ดก็ SM คิดว่าพี่เจ็ดประสบการณ์โอ้โห มากมายเพียงแต่พี่เจ็ดไม่พูดเท่านั้นเอง ที่ SM พอจะรู้นะพี่เจ็ดไม่พูด นะฮะตอนนี้ พี่เจ็ดคิดว่ายังไงอ่ะในการต่อสู้ของเรามาตรงถึงตรงนี้แล้วนะที่ผ่านมาไม่ต้องไปพูดถึงแล้วค่ะถึงตรงเนี้ยช่วงนี้แล้วก็ช่วงข้างหน้าไปเนี่ยที่อะไรที่มีเข้ามาเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องโจมตีกันนะเอาเรื่องการเมืองโดยตรงอะเรื่องการเมือง นะคะว่าอ่ะทหารก็ขอปฏิรูป พี่เจตคิดว่าเราสมควรให้เวลาเขาที่จะปฏิรูปไหมแต่จะว่าสมควรหรือไม่สมควรก็ต้องสมควรนะคะเพราะมันผิดกฎหมายค่ะ ก็ต้องไปตามน้ำตามเนื้อของเขา นะคะ พี่เจคิดว่ายังไงอะ ตั้งแต่ปฏิรูปมาก็ได้ยินข่าวเนี่ยแต่งตั้งนู่นโยกย้ายนี้จะทำไอ้นู่นจะทำไอ้นี่สารพัดเลย
เอา
พี่เจคิดว่ายังไงอะเอสเอ็มถามพี่ฐานะพี่เจตเป็นผู้อาบน้ำร้อนมามากมายหลายยุคค่ะ นะคะ
เอางั้นเลย พูดถึงเรื่องการเมืองกันเลยเหรอตื่น <laughs> มัน เรื่องการปฏิวัติหรือปฏิรูปของทหารเขาออกมาเนี่ยมันก็เหมือน ไม่ชายหนุ่มคนนึงเดินเข้าไปหาหญิงสาวแล้วก็ปืนจ่อหัวบอก เธอรักฉันไหมไงสาวบ้าที่ไหนมันจะตอบว่าไม่รักหรอ ใช่ไหม เมื่อมันมีปืนเขามีปืนเขามีอะไรปฏิรูปมันก็ อาจจะจริงนะผมอาจจะเชื่อสัก 10% ว่าโอเค ตอนนี้เขาเริ่มทำเนี่ยใช่ไหมเขาต้องการปฏิรูปประเทศไทยเพราะ หลายๆสายหลายๆฝ่ายเขาคงคุยกันแล้วเนาะบอกอ่ะ จะทำนู่นทำนี่กันก็แล้วกันเพราะมันที่ผ่านมามัน วุ่นวายกันเหลือเกินไหนจะพรรคการเมืองไหนจะแกนนำเสื้อแดงไหนจะเสื้อแดงไหนจะเสื้อเหลืองไหนจะกปปสอะไรเนี่ยมันหาทางลงกันไม่เจอใช่ไหม
ค่ะ
ก็เลยมองว่า คงจับเข่าคุยกันหมดแต่ทางหนักก็คงหนักไปทางด้านของคุณสุเทพก็นะว่าต้องออกมาในทางนี้ถ้าจะ หาทางออกให้ประเทศไทยกัน ผมก็มองว่า ทุกคนที่อ้าปากมาก็เห็นลิ้นไก่ทั้งหมดนะใช่ไหมว่ามันก็ต้อง ไปตามนี้กันนะ อันนี้ก็ ในความคิดอ่านของผมคนเดียวนะคนอื่น ทั่วไปก็ไม่ทราบเขาจะคิดยังไง จะให้พูดถึงว่าอนาคตของประเทศไทยไปถึงไหน มันก็ย่ำอยู่กับที่อยู่ตรงนั้นแหละในเมื่อประชาชนเราไม่ ไฟยังไม่ลงก้นกันหรือว่าเราถูกสั่งสอนเราถูกอบรมมาอย่างนี้ ว่า จะต้องฟังผู้ใหญ่เขาเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะฮะ ก็คงประมาณนั้นด้วยนะจะให้พูด
ค่ะ
เรื่องการเมืองเมืองไทยมันเดี๋ยวมันจะยาวออกไปอ่ะนะฮะ
ค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะ
พอเดี๋ยวของขึ้นอ่ะ
<laughs> เข้าใจอยู่เลยแต่นี่พี่เจตคะที่ SM ดูอยู่เนี่ยนะคะเราก็โอ้โหเห็นความวุ่นวายในประเทศชาติเรามา มากมายหลายกลุ่มหลายก้อนเพื่อจะเอาชนะกันเพื่อจะเอาความถูกต้องกันนะคะจนมันเละตุ้มเป๊ะไปหมดในประเทศไทยเราแต่นี่ความ SM พยายามจะเข้าใจทหารเขาพยายามเรียกว่าพยายามนะคะว่าอุ้ยมันเละกันถึงขนาดนั้นไอ้กลุ่มนั้นก็ออกไอ้กลุ่มนี้ก็ออกให้ประเทศชาติแย่แล้ว นะเขาไม่อยากออกจริงๆอะคุณเหลเขาไม่อยากออกหรอก นะฮะแล้วจนกระทั่งดูสีหน้าเขาทุกวันปัจจุบันนี้สิเขาอมไปด้วยทุกข์นะน่ะ ไม่ใช่อมไปด้วยสุขอมไปด้วยทุกข์ค่ะก็เลยคิดว่าคงมีความกดดันที่เขาจำเป็นต้องออกแล้ว ถ้าไม่ออกเละตุ้มเป๊ะอย่างนี้แน่ๆ นะคะแดงก็ยังยืนการที่จะทำไอ้นั่นก็ไปม็อบ ไอ้ฟ้านั่นก็ทำม็อบไม่เป็นไรแต่ว่ามันไล่ตีคนเอาตายด้วยเนี่ยสิ แล้วมีการยิงกันทุกคืนอะไรเงี้ย เขาเลยคิดว่าไปไม่ได้แล้วประเทศ ฉันต้องออก ฉันต้องออกแต่ทหารบอกว่าออกมาเพราะว่า ประเทศไปไม่ได้แล้วทหารต้องยึดอำนาจ เพราะว่าทุกฝ่ายของนักการเมืองทะเลาะกัน ทหารต้องออก SM ก็พยายามจะเข้าใจเขานะว่าเขาคิดอย่างนี้แล้วออกมาแล้วทำให้บ้านเมืองดีขึ้น โดยที่เห็นว่าที่เรามาทะเลาะกันเนี่ยเพราะว่าความที่มีอะไรเกิดขึ้นมากมายเลยอะทหารก็ต้องรู้ ถ้าทหารออกมาแล้วเอาละพวกคุณทะเลาะกันมากประเทศแย่แล้ว ฉันยึดอำนาจแต่ถ้ายึดอำนาจทำเป็นขั้นตอนให้เราเห็นว่าไอ้สิ่งนี้ที่เรารู้เป็นกิจวัตรของเราเลยว่า สิ่งนั้นไม่ดีสิ่งนี้ไม่ดีทหารออกมาจัดการเลย อันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ดีเราจะเห็นเลยค่ะเราจะเห็นเลยว่าเขาออกมาที่เขามาปราบจริงๆนะปราบที่สิ่งที่มันปราบกันไม่ได้สักยุคหนึ่งเลยอะไรเงี้ย